ผมอยู่ในดงนางฟ้า ผมขึ้นสวรรค์หรือฝันไป ไม่ว่าจะมองทางไหน ก็สวยน่ารักน่าครอบครอง เหล่านางฟ้า มาจากไหนเธอนิยาย ราตรีช่างมีความหมาย โลกสวยขึ้นมาถ้ามีพวกคุณนะโอ้โอ้
ไม่ทราบว่าคุณนางฟ้าทั้งหลายที่รวมตัวกันไม่ได้นัดหมายในค่ำคืนนี้ ต้องการผู้ชายแสนดี สักคนดูแล บ้างไหม ผมเป็นมนุษย์ที่น่าสงสารแค่เผลอไปมองแววตาอ่อนหวานของคุณหัวใจก็หลุดลอยหาย หายไปในดงนางฟ้า
ลงอยู่ในดงนางฟ้า ดูเหมือนหมดทางได้พักใจ อดทนต่อไปไม่ไหว ขอพรสวรรค์ช่วยเมตตา จีบนางฟ้า เพียงได้ใกล้ชิดฉันรักตาย ชีวิตนี่ไม่เสียดายโอ้ ขอเป็นผู้ชายของคุณได้ไหมนะโอ้
ไม่ทราบว่าคุณนางฟ้าทั้งหลายที่รวมตัวกันไม่ได้นัดหมายในค่ำคืนนี้ ต้องการผู้ชายแสนดี สักคนดูแล บ้างไหม ผมเป็นมนุษย์ที่น่าสงสารแค่เผลอไปมองแววตาอ่อนหวานของคุณหัวใจก็หลุดลอยหาย หายไปในดงนางฟ้า ไม่ทราบว่าคุณนางฟ้าทั้งหลายที่รวมตัวกันไม่ได้นัดหมายในค่ำคืนนี้ ต้องการ ผู้ชายแสนดี สักคนดูแลบ้างไหม ผมเป็นมนุษย์ที่น่าสงสารแค่เผลอไปมองแววตาอ่อนหวานของคุณหัวใจก็หลุดลอยหาย yeah หายไปในดงนางฟ้า
สุดยอดนะฮะ ขอเชิญด้านบนเลยครับขอเชิญด้านบนเลยนะฮะ
โอ้โห
เอาละครับ
ยายอ้วนขึ้นมายายอ้วน
ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย AIS นะครับ และขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณว่านไฉคุณแท็บและคุณกฤษจากวง One Two Three Soul โอ้โห นี่เขาร้องดีตลอดเลยจนกระทั่งว่า
นางฟ้า
มีนางฟ้านะฮะ
เป็นยังไงเป็นยังไงต้องบอกทั้งสามหนุ่มนะคะ
มีนางฟ้า
ว่าวันนี้มารายการเราเราได้เห็นนางฟ้าตัวเป็นแล้วรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
รู้สึกยังไงครับคุณว่านไฉครับ
ก็เพลงชื่อดงนางฟ้าครับวันนี้ผมทราบเลยครับว่าผมเป็นนางฟ้าเป็นดงเลย
ครับ
นี่
เห็นนางฟ้าตัวเดียวก็เหมือนเห็นทั้งดงแหละ
น้องอภาพร
ฮะ
นาย
ฮะ
ที่น้องเขาบอกนางฟ้าไม่ใช่เธอ
ทำไม
โน่นน้องตายชัชดาพรอยู่โน่นนางฟ้าโน่นน่ะ เขาพูดถึงคนโน้น
นี่กลับมานี่เลยกลับมานี่ก่อนเลยกลับมานี่ก่อนเลย
หมูยังไงนางฟ้าก็อยู่ในใจของหมูตลอดนะจ๊ะ
ใส่เสื้อเหลืองเหมือนกันด้วย
จริงๆแล้วคุณพี่ก็เป็นนางฟ้าตัวแม่ในใจหนูค่ะ
เนอะ
แต่นี่เราพูดถึงวง One Two Three Soul นะครับ ตอนนี้นะทั้ง 3 ท่านนี้ก็เรียกว่าทำเพลงเองแต่งเพลงเองเนื้อเอง cover ใหม่ ตอนนี้เพลงทั้งหมดที่ทำขึ้นมาแล้วประมาณกี่เพลงนะครับ
คือเพลงที่เป็นของพวกเราเองที่เราแต่งและน่าจะอยู่ในอัลบั้มของเราครับก็น่าจะประมาณ10เพลง
ซึ่งเดี๋ยวอีกไม่นานนะฮะ One Two Three Soul นะฮะก็จะทำเป็นอัลบั้มขึ้นมาเต็มๆ วันนี้ต้องขอขอบคุณ One Two Three Soul ขอบคุณครับ แล้วคุณผู้ชมครับมาถึงช่วงข้อคิดคำคมนะฮะให้คุณผู้ชมนั้นมาร่วมกิจกรรมกับเราโดยการเขียนข้อคิดคำคม ถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนะครับจะได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้เขียนเข้ามาในวันนี้นั้นคือคุณจินดาวันเข็มพลนะครับจากจังหวัดอุดรธานีนะครับเขียนเข้ามาว่า หากหกล้มจงลุกอย่าทุกท้อ จงสานต่อความฝันอันยิ่งใหญ่ แม้วันนี้ไม่มีสิทธิ์พิชิตชัย ก็ยังมีวันใหม่ให้ท้าทายนะครับรับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนปิดเบรกนี้ไปนะฮะเดี๋ยวเราจะมีบทเพลงเพราะๆนะครับจากวันทูทีโซนะครับซึ่งเขาก็ได้แต่งไว้ตอนที่ น้ำท่วมนะฮะซึ่งบทเพลงนี้ผมฟังแล้วผมเชื่อว่าใช้ได้หลายโอกาสเลยนะครับใครก็ตามที่กำลังท้อถอยอยู่ตอนนี้ฟังเพลงนี้ครับแล้วก็เชื่อว่าทุกท่านคงจะสามารถลุกขึ้นมาได้ใหม่อย่างแน่นอนนะครับช่วงนี้พักสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาตัดสินกันแล้วนะครับว่าใครจะคว้าเงินรางวัล 10,000 บาทไป เอาเชิญครับ
เหมือนกัน เขาก็โดนเหมือนกัน ใครก็โดนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้
ช่วยโหวตให้เราสองพ่อลูกด้วยเบอร์7ครับ ผมจะเอาเงินไปใช้หนี้ครับผมวีรพันธ์ครับเบอร์8ครับช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับ